สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ช่องสาระพันธุ์ไม้ จะพาเพื่อนๆมาพบกับ สมุนไพรไทยอีกชนิดหนึ่งนะครับ ที่นิยมปลูกไว้หน้าบ้านนะครับ เพื่อนๆที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดติดตามให้ช่องสาระพันธุ์ไม้ด้วยนะครับ วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาพบกับต้นส้มเช้านะเพื่อนครับ นี่ครับ ลักษณะใบเขาเป็นแบบนี้ครับเพื่อน ลักษณะใบของเขาเนี่ยคล้ายๆใบคล้ายต้นของโป๊ยเซียนนะครับเพื่อนครับ แต่ไม่ใช่โป๊ยเซียนนะครับ อันนี้คือต้นส้มเช้านะเพื่อนๆนะครับ บางคนก็บอกว่าเป็นตะบองเพชรหรือเปล่านะครับ ไม่ใช่ครับเพื่อน บางคนบอกว่าเป็นต้นหยกหรือเปล่า ไม่ใช่ครับ อันนี้เป็นต้นส้มเช้านะเพื่อนนะครับ ใบเขาเป็นอย่างนี้ครับ กิ่งเขาเหมือนกับกระบองเพชรนะครับ มีหนามเพื่อนๆ แล้วก็ใบก็แตกยอดอ่อนแบบนี้ครับ ใบคล้ายๆใบของกระบอง หนามของกระบองเพชรนะครับ ใบเขาก็คล้ายๆกับโป๊ยเซียนนะครับ แต่ไม่มีดอกนะเพื่อน นะครับ ตรงนี้นะครับ ไม่มีดอกนะครับ อันนี้คือต้นส้มเช้านะเพื่อนครับ เป็นสมุนไพรไทยนะครับเพื่อนสรรพคุณของเขานะครับ เอาไว้ปิดฝีแก้ปวดแก้บวมนะเพื่อนครับ แก้จุกเสียดนะครับ ขับลมก็ได้ครับเพื่อน ใบเนี่ยเอาไว้โขกเอาไว้ปิดฝีนะครับ แก้ปวดนะครับ ยางเขาเนี่ยขับพยาธินะครับ แล้วก็จุกเสียดแน่นท้องนะครับ อันนี้เป็นสรรพคุณของเขานะครับ คนไทยสมัยก่อนนิยมปลูกไว้ข้างรั้วครับ เอาไว้เป็นสมุนไพรนะครับเพื่อนนี่ครับ หาดูยากแล้วนะครับ เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยมีใครปลูกนะครับ บางคนปลูกไว้หน้าบ้านนะครับ เป็นไม้ประดับนะครับ เดี๋ยวนี้กลายเป็นไม้ประดับตามสวนหย่อมต่างๆแล้วนะครับเพื่อนนี่ครับ เขาเหมือนต้นกระบองเพชรนะครับเพื่อน แต่ใบเขาก็เหมือนโป๊ยเซียนนะครับ แต่ไม่มีดอกนะครับ นี่ครับเพื่อน มีหนามเลยนะครับ ที่ขยายพันธุ์ก็เหมือนกระบองเพชรเพื่อนตัดตรงนี้เอาไปชำนะครับ ตัดเอาไปชำเสร็จมันก็จะแตกรากใหม่ก็เหมือนกับโป๊ยเซียนนะครับ ตัดแล้วไปชำก็จะแตกรากใหม่ครับเพื่อนๆขยายพันธุ์ง่ายครับ เป็นไม้ประดับนะครับนะครับ ปลูกไว้เป็นสวนเป็นพุ่มนะครับ เพราะใบเขาสวยเขียว เป็นพืชทนแล้งนะเพื่อน เพราะว่าเป็นพืชตระกูลเดียวกับโป๊ยเซียนหรือกระบองเพชรนะครับ เก็บน้ำไว้ลำต้นนะครับ เพื่อนตายยากครับ ทนแดดครับ ปลูกในแดดได้ร่มได้หมดเลยเพื่อนนี่ครับ อันนี้คือต้นส้มเช้านะเพื่อนครับ บางคนไม่รู้จักว่าคือต้นอะไรนึกว่าโป๊ยเซียนทำไมปลูกที่บ้านแล้วไม่มีดอกสักทีนะครับ แต่อันนี้ไม่ใช่โป๊ยเซียนนะเพื่อน โป๊ยเซียนก็ย้อนไปดูคลิปที่ผมลงไว้ท้ายๆนะครับ มันจะมีดอกสวยๆแบบนั้นนะนี่คือโป๊ยเซียนนะครับ แต่อันนี้คือต้นส้มเช้าครับเพื่อน นี่ครับ เป็นสมุนไพรไทยครับเพื่อน